โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพื้นฐานพลอยเหมือนเดิมเนาะ อันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของเพิ่มเติมตรงพลอยดิบ แล้วก็พลอยปรับปรุงคุณภาพ แล้วก็พลอยสังเคราะห์นะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างคร่าวๆให้ ว่าการเลือกซื้อหรือว่า เรทราคาที่เราควรจะซื้อเป็นยังไงนะฮะ เรามาดูที่พลอยดิบก่อน คือพลอยดิบนี้มันจะแยกหลักๆเลยก็คือ พลอยที่มีราคา ตั้งแต่ราคาถูกเลยอะไปจนถึงพลอยที่มีราคาแพง ถามว่าพลอยดิบที่ราคาถูกกับราคาแพงต่างกันยังไง พลอยที่มีราคาถูกก็คือ สีเขาไม่ได้นะครับ สีไม่ได้เนื้อตำหนิเยอะหรือว่า ไม่เหมาะสำหรับการนำไปเจียระไน ทีนี้พลอยดิบที่มีราคาแพงมีไงบ้างก็คืออาจจะแบบสีเขาได้ สีเขาถึงแล้วก็ฟอร์มเขาสวยนะครับ เดี๋ยวเรามา เปรียบเทียบให้ดู พลอยดิบก่อนเหมือนอย่างตัวนี้ ตัวนี้เป็นอะความารีน เนี่ยครับ ตัวนี้จะเนื้อค่อนข้างจะธรรมดาครับ ไม่ได้สวยมาก แต่ตัวนี้คือ เนื้อเขาค่อนข้างจะใสเลย นี่ครับ เกรดมันจะต่างกันนะครับ พอเกรดมันต่างกันราคามันก็จะต่างกัน เนื้อใสส่วนมากเขาจะนำไปเจียระไนนะครับ เหมือนกับบางทีก็ ราคาต่างกันเพราะว่าฟอร์ม เหมือนอย่างนี้ อย่างนี้คือเนื้อใสเหมาะไปเจียระไนนะฮะ เหมือนอย่างตัวนี้ อันนี้คือธรรมดามาก เป็นควอตซ์ ธรรมดาฟอร์มไม่ได้สวยอะไรมาก ไม่ได้ใสมาก ถ้าตัวนี้ก็จะดีขึ้นมาหน่อยครับ เนื้อใสครับ มีคือถ้าเป็นควอตซ์คือส่วนใหญ่คือจะมีตำหนิธรรมชาตินะครับ ตำหนิธรรมชาติ แต่แบบที่ไม่มีตำหนิก็มีนะครับ แต่ว่ามีค่อนข้างจะไม่มากเท่าไหร่ ตัวนี้คือฟอร์มสวยแบบนี้คือแพงแน่นอน เพราะว่าฟอร์มสวยๆแบบนี้ส่วนมากคือ นักสะสมเขาจะชอบเก็บกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเกรดใสหรือว่าเนื้อคุณภาพดีเขาก็จะนำไปเจียระไน ทีนี้แหล่งที่มานะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูก็คืออย่างตัวนี้ ตัวนี้เป็นทับทิมแอฟริกา แบบดิบๆ คือเนื้อเขาก็ใช้ได้นะครับ เนื้ออันนี้ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ คือส่องไฟทะลุอยู่นะตัวนี้ กับตัวนี้ ตัวนี้ทับทิมพม่า คือมันราคามันจะต่างกันเยอะครับ ถ้าเกิดแหล่งที่มาของแต่ละที่เนี่ย นะครับ เพราะว่าพม่าเขาจะขึ้นชื่อเรื่อง ทับทิมสีเลือดนกบ่อโมกกอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าสีอื่นก็มีครับบ่ออื่นก็สวย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมายกตัวอย่างอันนั้น โอเค อันนี้เป็นคร่าวๆของ พลอยดิบเนาะว่าทำไมราคามันถึงต่างกัน แล้วก็ แบบไหนเหมาะจะเอาไปทำอะไร ต่อไปเราจะไปดู พลอยที่ปรับปรุงคุณภาพ เดี๋ยวเราก็จะมาโฟกัสตรงนี้ เพราะว่าพลอยปรับปรุงคุณภาพ หลักๆเลยที่เราเจอในตลาดนี่คือเป็นทับทิมเยอะมากครับ ทีนี้ เหมือนอย่าง ตัวเนี้ย เป็นทับทิมเผาใหม่ ตัวนี้เขาจะใช้พวกน้ำยาแก้วประสานนะครับ เชื่อมรอยต่อที่มันอยู่ในเนื้อที่มันเป็นรอยแตกร้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ คือพอไปอบเผามาคือสีก็จะสวยขึ้นครับ เนี่ยครับ สีก็จะสวย แต่ทีนี้คือเวลาเจียออกมาแล้วคือมันสามารถดูตาเปล่าได้ มันจะมีฟองอากาศมีอะไรอย่างนี้อยู่ครับ ทีนี้คือการเผาที่เราเจอในปัจจุบัน เหมือนกับคลิปที่แล้วที่อธิบายไปก็คือ เผาเก่า ก็คือเหมือนกับการออกพลอยให้ จำลอง ความร้อนจากธรรมชาติให้พลอยมันสวยขึ้น แล้วพอมันสวยขึ้นมันก็ทำมูลค่าเพิ่มได้นะครับ พวกนี้ก็จะมีราคาแพงหน่อย แต่ว่าพลอยเผาใหม่เนี่ย ตัวนี้เขาใช้น้ำยาขวด ไอตัวน้ำยาขวดเนี่ยคือมันเป็น แร่พวกแก้วตะกั่วอะไรเงี้ยครับ มันจะไป อุดซ่อมตามรอย ที่ว่ามันเป็นแตกร้าวเนี่ยประสานกันให้มันติดกันอะไรเงี้ยครับ บางทีเขาจะเอาพวกเศษเล็กๆอะไรเงี้ยมารวมๆกันแล้วก็ใช้น้ำยาประสานเอา แต่ทีนี้คือ วิธีที่เราจะทดสอบว่ามันเป็น ดิบหรือว่าเป็นแบบ เผาใหม่เนาะมันจะสามารถทดสอบได้ก็คือแช่กรด อาจจะใช้น้ำยาล้างห้องน้ำก็ได้ง่ายๆ เพราะถ้าเกิดว่าพวกน้ำพลอยเผาใหม่ ถ้าเกิดว่าแช่กรดปุ๊บ คือมันจะกรดมันจะเข้าไปตามรอยแตก ทำให้ ก้อนนั้นคือเสียไปเลยครับ มันจะเข้าซึมตามรอยที่ว่าน้ำยาประสานอุดเอาไว้อะไรเงี้ย แต่ว่า ไอการใช้กรดในที่เนี้ย คือมันใช้กับพลอยชนิดอื่นได้นะเขาใช้เพื่อกำจัดมลทินในเนื้อพลอยออก หรือว่าทำให้พลอยมันใสสวยขึ้นอะไรเงี้ยครับ คือเขาใช้มานานแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าเป็นพลอยเผาใหม่ไหมหรือว่าร้านเขาบอกว่าเป็นดิบอะไรเงี้ย แล้วพอเราแช่น้ำยาปุ๊บคือไปเลยอะไรเงี้ย แต่คือถ้าแบบ เจรไนนี่ก็ เขาจะมีการเขาเรียกว่าอะไร ขัดเงาเนาะขัดเงามันก็จะมีตัวเคลือบอยู่ให้มันเงาอะไรเงี้ย เพราะว่าปกติก่อนที่ว่าเขาจะ แช่กรดแช่อะไรคือเขาต้องตัดก้อนโกนก้อนก่อนนะครับ โกนก้อนให้เป็นทรง โกนก้อนอะไรเงี้ย แล้วก็ถึงจะไปอบไปเผาไปอะไร พอเวลาเจียในออกมาคือมันทำได้ง่าย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะ ตัวเผา BE นี่คือผมไม่มีตัวอย่าง ผมขายไปหมดแล้ว ส่วนพวกไออบน้ำมันพวกอะไรนี้ก็ มันก็จะมีในแร่หลายชนิดครับ พวกทัวมาลีน พวก มรกตพวกอะไรนี้จะนิยมใช้ กันเยอะ ทีนี้คือเรามาตัวสุดท้ายเลย อันนี้ยกตัวอย่างสังเคราะห์ เป็นพลอยสังเคราะห์เป็นพวกแก้วหลอมพวกอะไรคือคนเขาก็ถามกันมาเยอะเนาะ คือไอ้แก้วหลอมหรือพลอยสังเคราะห์เลยคือมนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่างที่แบบเจอกันเยอะมากก็จะเป็นพวกคริสตัลหรืออะไรพวกเนี้ย ถ้าแบบทำมาดีหน่อยก็แทบจะไม่มีฟองอากาศเลย เนี่ยครับ แข็งแรงนะครับ แต่ว่า ถามว่า พลอยสังเคราะห์นี้มีแบบที่แพงไหมมีนะ แพงเยอะ พวกเพชรสังเคราะห์พวกอะไรที่แบบไม่ใช่ CZ อะไรเงี้ย ราคาแพงนะครับ โอปอก็มีหลายเกรดเหมือนอย่างตัวสังเคราะห์พวกพลอยแลบพวกอะไรงี้ก็เยอะเหมือนอย่างตัวนี้ ตัวนี้คือเหมือน amethyst เลยอะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าแก้วหลอมนะแก้วสังเคราะห์ ตัวนี้แก้วสังเคราะห์มันจะไม่ใช่ CZ ถ้า CZ สีก็จะสวยกว่านี้ cubic zirconia คือที่เขาเรียกแก้วพญานาคอะไรเงี้ยนะ ตัวนี้เลยถามกันบ่อยมากในกลุ่ม เนี่ย แก้วหลอมอะครับที่เขาขุดเจอกันแล้วก็เนี่ย อันนี้คือผมเอาแบบเจียมาให้ดูเนาะไม่ได้มีแบบที่มันเป็นยังไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไร เนี่ย คือพอเจียมันก็ใสสวยอะไรเงี้ยครับเอาไว้ใส่ตู้ปลาทำประดับอะไรอย่างนี้เล่นได้ เจอบ่อยมากเจอเยอะมากครับพวกแก้วหลอมพวกอะไรอย่างนี้เหมือนอย่างตัวนี้เขาจะเรียก cubic zirconia CZ มันค่อนข้างจะเล่นไฟมากครับแต่ว่าตัวนี้มันก็จะมีหลายเกรดเนาะ ตัวนี้คือมีหลายเกรดมากครับ การเล่นไฟเขาค่อนข้างจะแบบแสบตาเลยแหละแต่ว่าถามว่าราคาแพงไหม CZ นี้ไม่ได้แพงมากนะ ยังสู้พวกโมอีทพวก อะไรพวกนั้นไม่ได้พวกนั้นคือจะแพงหน่อยตัวนี้เราจะเจอกันบ่อย ตัวนี้เป็นโอปอสังเคราะห์ครับ คือดูง่ายครับโอปอสังเคราะห์คือเกล็ดเขาเนี่ยค่อนข้างจะเท่ากันหมดเลย เดี๋ยวมันไม่ชัด เนี่ยครับ เกล็ดเขาการเล่นไฟของเขานี่คือค่อนข้างจะเท่ากันหมดเลย แต่โอปอสังเคราะห์ก็มีทั้งแบบถูกแล้วก็แบบแพงนะครับแบบแพงนี่คือแพงมากครับ <laughs> แพงกว่าพลอยแท้ด้วยซ้ำนะครับแต่ทีนี้คือเหมือนกับเวลาเราเลือกซื้อ อัญมณีหรือว่าจะซื้อไปสะสมหรือว่าจะซื้อไปทำเครื่องประดับอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าราคาของมันสูงมากเนี่ยบางทีเราต้องฟังคำอธิบายจากร้านค้าเนาะเพราะว่าต้นทุน แต่ละก้อนอะไรเงี้ยคือต้นทุนมันอาจจะมาไม่เท่ากัน ทีนี้เหมือนกับ เราจะรู้ได้ยังไง ว่ามันแท้จริงหรือว่ามันราคา ประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะราคามันมีการคาดเคลื่อนนะครับขึ้นลงตลอดราคาพวกอัญมณีพวกเนี้ย แต่ทีนี้คือเหมือนกับว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้เราก็ส่ง cer หรือไม่ก็ถ้าเกิดร้านค้าเขามีบอกเอาไว้อยู่แล้วว่าเนี่ยมันเป็นพลอยแท้นะพลอยดิบเลยมีใบ cer พร้อมรับประกันอะไรเงี้ยคือเราสามารถซื้อได้แต่ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจแล้วก็ไป cer ซ้ำได้ครับสามารถ cer ซ้ำได้อีกทีนึงตรวจดูว่าเนี่ยมันแท้จริงไหมแล้วเราคาใจอะไรเงี้ยเพราะเราซื้อมามูลค่าแพงอะไรเงี้ยนี้ก็ การซื้อก็อยู่ที่แบบ ราคาเราพอใจเนาะตัดสินใจถ้าเราถูกใจอะไรเงี้ยเราก็ซื้อได้ครับแต่ถ้าเราคิดว่ามันแพงไปมันไม่เหมาะเราก็ค่อยไว้ดูทีหลังอาจจะดูร้านอื่นร้านอะไรเพราะว่า ร้านแต่ละร้านราคาก็จะต่างกันออกไปครับคือบางทีเราอย่าไปเข้าใจผิดว่าร้านนี้ถูกกว่าร้านนี้เพราะอะไร ร้านนี้ขายตัดราคาหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีอาจจะได้ต้นทุนมาที่น้อยกว่าหรือว่าบางร้านก็อาจจะแบบเป็นของที่ว่าหายากมากๆแล้วก็มันแพงมากจริงๆต้นทุนมันมาสูงเหมือนอย่างหยกเนี่ยครับ หยกนี่คือแบบมีตั้งแต่ราคาหลักสิบไปจนแบบหลักสิบร้อยล้านเลยนะ เพราะฉะนั้นคือราคามูลค่ามันก็จะต่างกันตามคุณภาพแล้วก็ความหายากครับบางทีแบบเรา ก็ต้องตัดสินใจเอาเองเนาะว่าเราจะเลือกซื้อแบบไหนไงจริงๆถ้าเกิดเราถูกใจใส่สบายใจแล้วก็ใส่ได้หมดนะครับแบบสังเคราะห์บางทีก็ทำมาก็สวยๆก็ใส่ได้ครับไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่แบบบางทีบางคนก็อาจจะอินหน่อยเขาก็จะไม่ชอบแบบอัญมณีสังเคราะห์คือถามพวกนี้ซื้อเก็บได้ไหมสะสมได้ครับเก็บได้เขาทำมาสวยมีเยอะ โอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับวันนี้ก็รวบรัดหน่อยเพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับโอเคเดี๋ยวรอบหน้าผมจะทำข้อมูลอื่นมาเพิ่มให้อีกนะครับผมครับ